สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พ้อกันอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาสูบสระปลาครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ตอนนี้ เฮาก็ได้ ติดเครื่องสูบนะครับ สูบน้ำไปได้หลายเติบแล้วพี่น้อง กำลังสิบกแล้วครับ สระนี่ก็เป็นเป็นสระเก่านะครับพี่น้อง เป็นสระเก่าแบบนี้ตกมาปีนี้นี่น้ำเพิ่นแห้งลงหลายนะครับ ย่านเพิ่นแห้งปะปลาทิ่มพี่น้อง เดี๋ยวปลาบ่มีน้ำเฮาก็เลยสูบเลยนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาชมมาลุ้นกันนะครับว่าสิได้หลายบ่จังไดนะครับ เห็นเห็นเพิ่นบ่อนอยู่ครับพี่น้องเป็นตาสิมีปลาหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเบิงลุ้นเบิงนำกันนะครับว่าสิหลายหรือบ่หลาย นี่ครับตอนนี้น้ำเพิ่นก็ลดไปหลายแล้วครับพี่น้อง กระสูบมาได้โดนเติบแล้วครับประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แล้วครับพี่น้อง นี่เฮาก็สิเห็นฮอยระดับน้ำเพิ่นลดลงไปนะครับ สระหมองนี้ก็เป็นสระใหญ่พี่น้องแต่ว่าเป็นสระเก่านะครับบ่ได้รื้อได้หยังจักเทื่อ พอดีปีที่แล้วนี่ ฝนตกนะครับฝนตกดีเพิ่นก็ได้น้ำเต็มสระเลยพี่น้อง แล้วก็มีปลาเข้ามานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาสระกันนะครับ นี่ตอนนี้ก็ เครื่องสูบน้ำก็กำลังทำงานอยู่ครับพี่น้อง ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับชาวบ้านเฮานะครับพี่น้อง ถึงเวลาฮอดยามก็มาสะปลานะครับไว้กิน
ครับ
กันปล่อยไว้ก็ย่านน้ำเพิ่นแห้งพี่น้องแล้วก็ปลาก็ สิบ่มีน้ำนะครับ เฮาก็เลยสะก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสระใหญ่เติบนะครับ แต่ว่าก็ พื้นที่เฮาก็เป็นดินทรายพี่น้อง เก็บน้ำก็บ่ใครอยู่บันไดฮอดนาแล้งนี่ครับ เพิ่นก็บกลงไปหลายเติบนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับลุ้นพร้อมกันพี่น้อง นี่ตอนนี้ คุณป้า คุณป้าเพิ่นก็ลงลุยก่อนแล้วครับนี่ <laughs> ลุยก่อนแล้วครับคุณ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิได้บ่นะครับ คุณ ปลากะขันเห็นกะจับได้เลยครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นมุดขี้ตมหนีนะครับ ขี้ตมเลิกเติบได้ครับมองนี่ <laughs> นี่สระก็บ่ได้ปรับปรุงพี่น้อง ปล่อยให้รกร้างมานะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าปีนี้นี่อาจสิถมนะครับ อาจสิถมไว้ เพราะว่าสระหมองนี้นะเป็น ของส่วนร่วมพี่น้องเฮานะครับสามคนพี่น้อง นี่ เดี๋ยวก็อาจสิถมนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้ก็บ่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ปานใดนะครับ ปีที่ผ่านมาก็ฝนตกดีพี่น้องนี่เพิ่นก็เลยมีน้ำ ขังมีน้ำหลายแน่นะครับ ได้กินปลาพี่น้อง นี่แหละครับคันปล่อยไว้นี่เพิ่นก็สิแห้งแบบนี้แหละครับบ่ม่มปี เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปลากระดี ปลากระดีที่ป้าเพิ่นจับขึ้นมาได้นะครับ <laughs> นี่ครับ มีแต่ปลากระดีโตกำลังงามเลยพี่น้อง นี่แบบนี้ก็เอาไปเฮ็ดตากแดดไว้นะครับ เฮ็ดตากแดดไว้ทอดกินพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้เครื่องสูบน้ำเฮาก็ หยุดทำงานแล้วพี่น้อง แห้งแล้วเดี๋ยวก็ได้ลงลุยจับกันเลยนะครับ ปุ่นกำลังจับอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาลงสระ ลงไปเลยพี่น้องมาลุ้นกัน <laughs> ปุ่น ป้าป้าใบนะครับ ป้าท่องใบ เป็นยังไง ได้บ่ <laughs> มื้อนี้ลุยขี้ตมลงมาเลยครับพี่น้อง เปิดพี่น้องนี่ปลาดุกปลาดุก <laughs> ปลาดุกอุยพี่น้องโตบักใหญ่เลยครับ โอ้ พุ่นพุ่นพุ่นป้าเพิ่นเอามาอีกตัวหนึ่ง เอา
โอ้โห
ปื๊ดพี่น้องปลาดุกไง
แยกปลาดุกแยกปลาดุกสี่ตัวกันได้สี่ตัวกันได้คนละตัว
เอ้ย
อ๋อ
นี่หมานหมานหมานครับ
โอ้
ปาดพี่น้องโตบักเกือบโลแท้ๆครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเฮากับไปเตรียมโตกันพี่น้อง ไปเตรียมโตกันเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็จังสิมาลุยนะครับ พุ่นผู้เอื้อยผู้หยังเพิ่นก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจับปลานะพร้อมกันครับพี่น้อง ตอนนี้พุ่นโอ้ยบอนเต็มเลยครับ ทั้งปลากระดี่ ปลานิลปลาตะเพียนก็มีพี่น้องพุ่น นี่ครับนี่ครับเบิ่งเพิ่นแลนส่วนซานอยู่พี่น้อง นี่ลุยขี้ตมเลยครับมื้อนี้เล่นขี้ตมกัน เอาได้บ่เอ้ย ปลาหยัง
ยัก ยักษ์ยักษ์ถึงบ่แล้ว
ระวังเพิ่นออกเด้อล่ะจับดีๆ
เอ้ยนั่นแหละ
เปิด
แต่พ่อแต่ผ้าซักนั่นแหละ
ปลานิลพี่น้องปลานิลใหญ่
นั่นแหละจะสี่ตัวได้คนละตัวเด้อ
พุ่นน่ะ สุดยอดครับ ปลานิลใหญ่ ผู้นี่นี่โอ้ได้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เปิดปลาดุกโตบักใหญ่อีกแล้วครับนี่พุ่น ปลา สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูปลาดุกนะครับมื้อนี้ได้กินแล้วพี่น้องพุ่
แม่นหกตัว
สี่
น
สี่แต่ว่าปลาสาวสองปลาอันนี้
โตบักใหญ่เลย ปาด
เป็นหกตัว โอ้โอ้นั่นนั่น
โอ้นั่นนั่นนั่นเต้นออกแล้ว เอาสอนสอนไหนไปทางไหนล่ะ เห็นบ่พี่พี่พี่มาทางพี่ <laughs> พี่มาทางพี่ นั่นนั่นนั่น เอองมงมงม
ว่าสิให้เอาไปไว้
เอาบ่ไปหยังพี่น้องเพิ่นอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นบ่หนีไปไสดอก พี่ทั้งพี่ก็สอนแล้วเอาเป็นได
นี่แต่ปลากระเดิดเต็มเลยจ้า นี่นี่
เอาบรรยายบรรยาย
มา มาเอาปลากระเดิดได้จ้า
<laughs> ปาดปลากี่เดิดพี่น้องพี่หลายคัก
เอาสามสิบนาทีก็พอ
<laughs> ปุ่น
มาจับปลาซอยกันได้จ้าปลากระเดิด
เจ้าก็สอนเอาแต่ขังเทิงเลยแม่จะไปตักเอาขี้ต้มคักหลายแม่
อืมมาสอนเอาปลาด้วยจ้าปลาขอนอืม ปลาคอใหญ่จ้านี่นี่ มาจับปลาเด้อจ้าได้ปลาค้อใหญ่
คุณได้ปลาค้อใหญ่แล้ว <laughs> เอาทางนี้เอาปลากี่เดิด นี่ครับพี่น้อง ปลาค้อใหญ่ก็มีครับพี่น้องพี่ ได้ปลาค้อใหญ่สองตัว
ทางไม่ทัน
พิธีรีตองหาถ่ายรูปซื่อ
พอมึงได้ลงเฟซอะไรวันนี้
เมื่อนั้น เมื่อนั้นป้าจับอันแม่งเหลือมมันให้ตรง
ตอนนี้เขาก็ได้จับปลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เต็มเลย
นะครับพี่น้อง
ผู้เฒ่าไป
กำลังแบ่งกัน
นั่นเหรอ
<laughs> แบ่งเป็นพูด
บ่เอิ้นนะมันได้ยินเสียงบอกกันกับเด็กน้อย
เลือก
ยอมาได้
เลือกปลานะครับ
มันได้ยินเสียงบอกกันกับเด็กน้อย
ปลากีเดิด
โอ้ยเฮานี่ถ้าบ่เอิ้นบ่กล้าเลย
ปลานิ่นน้อยก็มีพี่น้อง
น้ำแม่มันน่ะไปทั้งผัว
มื้อนี้ก็ได้สารพัดปลานะครับปลาดุกปลาคอ ปลาเข็งก็มีครับพี่น้อง
จะว่าจั่งใด
ในต้นคูนเพิ่นบ่มีเนาะ
นี่อันนี้ก็เป็นเป็นปลากีเดิด
มันมัน
กับปลาเข็ง
มันลงตอนฝนตกใหม่ๆ
พวกปลานิ่นนะครับเฮาก็ร่วมกันแบ่งกันพี่น้อง <laughs> แบ่งพูดพี่น้องเฮา โอ้ได้หลายครับพี่น้องพุ่น คุ้มค่าน้ำมันสะอยู่ครับแบบนี้ นี่เขาก็กำลังล่างล่างดีๆแล้วก็
ปลากระเดิด
มาเทแบ่งกัน นี่แหละครับ หาอยู่หากินเป็นวิถีชีวิต บ้านเฮาครับพี่น้อง
กินเบิดเอาเมื่อให้เขา
เขา ว่าไม่จะทำโอ้
สุดยอดครับ
ตากแห้งไว้ติ
เออ แต่ไอ้ปลาใส่หม้องบ่ได้กินได้ล่ะไอ้ปีที่แล้วเอาไป บ้านเบิด
ตัวน้อยๆพวกนั้นน่ะ
เออปลากระเดิดปลาหยังน่ะก็ตากไว้ว่าได้กินดอกเอา ไปเขาก็เอา
นี่ครับพี่น้อง ปลาที่เฮาได้มื้อนี้นะครับ เอา กะโอเคนะครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ลุงจักรพายาวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงจักรพายาวในเด้อครับเพื่อเป็นแรงใจครับผมสวัสดีครับ